สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับ มาเบิงอ่าการที่เขาเอาหญ้าในนะครับเขียวๆงามๆนะครับ ให้ งัวกินนะครับ ผมก็สิให้พี่น้องได้เบิงมาอัปเดตกันนะครับ ผมว่างัวกินหญ้าในดีบ่นะครับหญ้าในของเฮานะครับเป็น ปลูกมาได้เกือบปีแล้วนะครับคันนับต่อก็ค่อนข้างที่จะเยอะ หลายต่อแล้วนะครับ ผม นี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ อ่า งัวนะครับ กินหญ้าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ผม ก็จะเขาก็จะปลูกหญ้าหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ผมหญ้าในนะครับหญ้าแพงโกล่าไทยเคลื่อนซูเปอร์ลิปนะครับหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าลูซี่หญ้าปลูกหญ้าให้มันหลากหลายนะครับ ผม อ่า นี่นะครับวิธีวิถีชีวิตนะครับบ้านๆนะครับของคนมักนะครับในการเลี้ยงงัวนะครับบ่ว่าสิงัวจะถูกหรืองัวจะแพงนะครับเขาก็จะยังมีอุดมการณ์ที่ค่อนข้างที่ชัดเจนก็คือปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงพัฒนาฝูงของเฮานะครับ จากเป็นงัวบ้านๆคอกบ้านๆนะครับ จะยกระดับนะครับให้มันเป็นงัวเอฟนะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างมูลค่าให้กับงัวนะครับ ผม <coughs> อ่าพี่น้องครับเบิ่งครับ อ่า หญ้าเขียวๆงามๆนะครับ ผมเราก็จะเอามาให้งัวกินนะครับ แบบนี้นะครับเราก็แล้วแต่นะครับคันเรามีหญ้าเพียงพอเราก็แบ่งเอามาให้งัวกินลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ว่าเราหญ้าบ่ค่อยมีเราก็จะปล่อยลงแปลงปล่อยนะครับ ผมเพื่อที่จะให้งัวได้มีการกินแล้วก็แทะเล็มนะครับ ผม อ่านี่แหละครับผม อ่าอันนี้ก็ได้สองเดือนนะครับ ผมค่อนข้างที่จะเชื่องจับได้บายได้นะครับ อ่าส่วนมากนะครับคอกไอ้งัวรุ่นลูกนะครับ ก็จะเป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราบ่ได้จดเบอร์หรือตีเบอร์นะครับ ผม
อันนี้มันเป็นเครื่องเคียงตัวละเครื่องเคียง
<coughs> อ่า นี่นะครับผม การกินนะครับ กินค่อนข้างที่จะดีแย่งกันพร้อมนะครับงัวก็มักนะครับ ผมแฮ่งเป็นหญ้าในนะครับอ่อนๆเขียวๆนะครับ ผมอ่างัวก็แฮ่งกินดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับงัวก็มีการเอ่อเจริญเติบโตนะครับ แข็งแรงค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยแหละครับคือวิถีชีวิตของเรานะครับ การเลี้ยงงัวของเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายยุ่งยากนะครับ อ่า พี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับผม อ่างัวน้อยนะครับกับบางเทื่อก็บ่ค่อยใส่ใจในการกินนะครับ เล่นกันหยอกกันนะครับผม อ่านี่แหละครับคือวิถีชีวิตนะครับของ คนนะครับเลี้ยงงัวนะครับ ที่มีการบริหารจัดการนะครับ โดยการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ ผมแล้วก็ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ให้เป็น อ่า แปลงหญ้านะครับให้งัวนะครับได้มีการกินนะครับ กินหญ้านะครับ แทะเล็มตามสัญชาตญาณของงัวนะครับ ผม โอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อเขียนกันด้วยครับคำนองถึกใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับขอบคุณครับ